ณ หมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะสีขาวโพลนทุกบ้านต่างประดับประดาไฟหลากสีเตรียมต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสเด็กหญิงลิลลี่ วัยแปดขวบอาศัยอยู่กับพ่อแม่ในบ้านไม้หลังเล็กๆใกล้ขอบป่าลิลลี่เป็นเด็กที่ช่างฝันเธอชอบจินตนาการถึงซานต้าผู้ใจดีที่มาพร้อมเลื่อนกวางเรนเดียร์และมอบของขวัญให้เด็กๆในคืนวันคริสต์มาส แต่ลึกๆแล้วลิลลี่สงสัยมาตลอดว่าซานต้ามีจริงหรือเปล่านะ คืนนั้นเป็นคืนหิมะแรกของปีหิมะโปรยปรายลงมาราวกับเกล็ดน้ำตาลิลลี่นั่งอยู่ริมหน้าต่างมองออกไปด้านนอกทันใดนั้นเธอสังเกตเห็นบางสิ่งที่แปลกตาบนหิมะสีขาวสะอาดปรากฏรอยเท้าเล็กๆซึ่งไม่ได้เป็นของคนหรือสัตว์ที่เธอเคยเห็น ด้วยความอยากรู้ลิลลี่รีบสวมรองเท้าบูทตัวโปรดแล้ว วิ่งออกไปหน้าบ้านท่ามกลางความหนาวเย็นเธอพบซองจดหมายสีแดงวางอยู่ใต้ต้นสนใหญ่ซองจดหมายถูกปิดด้วยตราประทับรูปดาวเธอหยิบมันขึ้นมาเปิดออกอย่างตื่นเต้น ในจดหมายเขียนด้วยลายมือหวัดๆแต่ดูอบอุ่นว่า ถึงเด็กน้อยผู้เปี่ยมด้วยจิตใจดี ข้ามองเห็นเจ้าเสมอหากเจ้าทำความดีในทุกๆวันของขวัญจะรอเจ้าในคืนคริสต์มาส ด้วยความปรารถนาดี ซานตา ลิลลี่อ่านจดหมายแล้วรู้สึกตื่นเต้น และอบอุ่นใจเธอกลับเข้าบ้านพร้อมเล่าเรื่องนี้ให้พ่อแม่ฟังแต่พ่อแม่ก็เพียงยิ้มและบอกว่าถ้าหนูอยากเจอซานต้าหนูต้องเป็นเด็กดีและช่วยเหลือผู้อื่นให้มากๆ วันรุ่งขึ้นลิลลี่เริ่มทำสิ่งดีๆตามที่ซานต้าบอกเธอช่วยแม่ทำขนมปังในครัวแม้มือจะเปื้อนแป้งจนเลอะเทอะแต่แม่ของเธอก็ยิ้มและบอกว่าขอบใจนะลิลลี่ลูกทำให้แม่สบายขึ้นเยอะเลย ลิลลี่ยังช่วยพ่อกวาดหิมะที่ปกคลุมทางเดินแม้ว่ามือของเธอจะเย็นจนแดงไปหมด เธอยังเก็บเศษกิ่งไม้และขวดเก่าที่ตกอยู่ในป่าใกล้บ้านเพื่อนำไปทิ้งอย่างถูกต้อง ในวันหนึ่งลิลลี่เห็นกระรอกน้อยตัวหนึ่งหลงทางมันดูหิว และหนาวเธอจึงแบ่งขนมปังที่พ่อแม่ทำให้มันกินกระรอกน้อยดีใจจนกระโดดขึ้นไปบนต้นไม้แล้วมองกลับมาราวกับขอบคุณ คืนแล้วคืนเล่าลิลลี่เฝ้ารอของขวัญจากซานต้าด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความหวังเธอไม่รู้ว่าซานต้าจะมาเมื่อไหร่แต่เธอเชื่อมั่นว่าความดีที่เธอทำในทุกๆวันจะทำให้เธอได้รับของขวัญที่พิเศษที่สุดในคืนคริสต์มาส และแล้วคืนนั้นก็มาถึง คืนวันคริสต์มาสมาถึงหมู่บ้านเล็กๆในหุบเขาเต็มไปด้วยแสงไฟหลากสีเสียงเพลงคริสต์มาสแว่วมาจากบ้านใกล้เรือนเคียงหิมะยังคงโปรยปรายลงมาทำให้ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนดินแดนในฝัน ในบ้านไม้หลังเล็กๆเด็กหญิงลิลลี่กำลังตื่นเต้นอย่างมากเธอช่วยแม่จัดวางคุกกี้และแก้วนมไว้บนโต๊ะข้างปล่องไฟ เพราะเธอเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ซานตาชอบ คืนนี้หนูจะต้องได้เจอซานตาแน่ ลิลลี่พูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นขณะที่พ่อแม่ของเธอยิ้มและบอกว่าอย่าลืมเข้านอนให้ไวด้วยนะลูกเพราะซานตาจะมาเฉพาะตอนที่เด็กๆหลับแล้วเท่านั้น ลิลลี่จึงรีบเข้านอนแม้จะรู้สึกตื่นเต้นจนข่มตาไม่ลงเธอจินตนาการถึงซานตาผู้ใจดีในชุดแดงเลื่อนกวางเรนเดียร์ที่บินอยู่เหนือท้องฟ้า และของขวัญชิ้นโตที่ซานตาจะมอบให้ เมื่อเวลาล่วงเลยเข้าสู่กลางดึกบ้านทั้งหลังเงียบสงัดมีเพียงเสียงลมหนาวที่พัดผ่านปล่องไฟที่เคยเย็นเฉียบเริ่มอุ่นขึ้นเล็กน้อยลิลลี่รู้สึกตัวตื่นเธอแอบย่องออกจากห้องนอนอย่างเงียบเชียบเพื่อมาดูที่ปล่องไฟ แต่เมื่อเธอมาถึงเธอกลับไม่พบซานต้าอย่างที่คิดไว้ แทนที่จะเป็นถุงของขวัญ หรือร่องรอยของซานต้าลิลลี่พบกระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่ในถาดคุกกี้กระดาษนั้นพับครึ่ง และเมื่อเธอเปิดออกเธอก็เห็นข้อความที่เขียนด้วยลายมือที่ดูคล้ายข้อความในจดหมายครั้งก่อน ออกไปในป่าแล้วเจ้าจะพบคำตอบ จำไว้ว่าการเดินทางครั้งนี้สำคัญกว่าของขวัญใดๆลิลลี่อ่านข้อความนั้นด้วยความงุนงงเธอวิ่งไปปลุกพ่อแม่ขึ้นมาทันที และเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง หนูอยากไปดูในป่าตอนนี้เลยลิลลี่พูดด้วยดวงตาเป็นประกาย แม้จะดึกมากแต่พ่อแม่ของลิลลี่ก็ตัดสินใจใส่เสื้อกันหนาว และจุดโคมไฟเพื่อเดินทางไปในป่าพร้อมกับลูกสาวหิมะที่ปกคลุมทางเดินทำให้ทุกอย่างเงียบสงบมีเพียงเสียงฝีเท้าของพวกเขาที่ดังกรอบแกรบ เมื่อเดินลึกเข้าไปในป่าพวกเขาก็พบต้นสนต้นหนึ่งที่ดูแตกต่างจากต้นสนอื่นๆกิ่งของมันเต็มไปด้วยหิมะแต่บนยอดของต้นสนกลับมีแสงสว่างเล็กๆส่องลงมาเหมือนดาวที่กำลังส่องแสง ใต้ต้นสนมีหีบไม้เล็กๆวางอยู่ลิลลี่รีบเปิดมันออกอย่างตื่นเต้นข้างในหีบมีสิ่งของเพียงไม่กี่อย่างดวงดาวแก้วใสสีทองที่เป็นประกายกับกระดาษอีกหนึ่งแผ่นที่เขียนข้อความว่า ของขวัญแท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งของแต่คือช่วงเวลาที่เราแบ่งปันความสุขร่วมกัน ลิลลี่มองพ่อแม่ด้วยรอยยิ้ม และเข้าใจในทันทีว่าซานต้าต้องการให้เธอได้เรียนรู้ว่า ความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้มาจากของขวัญชิ้นใหญ่โตแต่คือการได้ใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวและผู้คนที่เรารัก พวกเขากอดกันใต้แสงดาวในป่าก่อนจะนำดวงดาวแก้วกลับบ้าน และวางมันไว้บนยอดต้นคริสต์มาสที่พวกเขาประดับกันในห้องนั่งเล่น ในคืนนั้นแม้ลิลลี่จะไม่ได้ของขวัญที่เธอเคยฝันถึงแต่เธอกลับรู้สึกว่าหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสุขมากกว่าครั้งไหนๆ หลังจากคืนคริสต์มาสที่ลิลลี่ และครอบครัวพบดวงดาวแก้ว และเรียนรู้คุณค่าของการแบ่งปันเวลา และความสุขรวมกันพวกเขาก็ใช้ชีวิตในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางฤดูหนาวที่ยังคงปกคลุมไปด้วยหิมะ เช้าวันหนึ่งลิลลี่ตื่นขึ้นมา แต่เช้าตรู่เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง และเห็นสิ่งผิดปกติที่สนามหญ้าหน้าบ้านร่องรอยบางอย่างบนหิมะดูเหมือนรอยเท้าของสัตว์ใหญ่ลิลลี่รีบสวมเสื้อกันหนาวและรองเท้าบูทก่อนจะออกไปสำรวจ เมื่อเธอเดินตามรอยเท้าไปยังป่าเล็กๆใกล้บ้านลิลลี่ก็พบกับสิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจสุดขีด กวางเรนเดียร์ตัวหนึ่งมันนอนคุดคู้อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ดูเหนื่อยล้าและสั่นจากความหนาวเย็น โอ้ เจ้ากวางน้อยลิลลี่อุทานเธอรีบถอดผ้าพันคอของตัวเองแล้วคลุมร่างกวางตัวนั้นเพื่อให้มันอบอุ่น กวางเรนเดียร์เงยหน้ามองลิลลี่มันมีดวงตากลมโต และเขาสีขาวที่ดูเหมือนกับกวางในนิทานของซานต้าลิลลี่รู้สึกว่า มันไม่ใช่กวางธรรมดา เธอรีบกลับบ้าน และบอกพ่อแม่เรื่องกวางเรนเดียร์ในป่า พ่อคะแม่คะเราต้องช่วยมัน ลิลลี่พูดด้วยน้ำเสียงเร่งรีบ พ่อแม่ของเธอจึงช่วยกันพากวางกลับมาที่โรงเก็บของหลังบ้านพวกเขาปูฟางหนานุ่มให้มันนอน และลิลลี่ยังนำแครอทกับน้ำอุ่นมาให้มันกิน เราจะเรียกมันว่าอะไรดี ลิลลี่ถามขณะลูบหัวกวางเบาๆ พ่อของเธอหัวเราะและพูดว่าถ้ามันจะอยู่กับเราก็ต้องมีชื่อสินะแล้วลูกอยากเรียกมันว่าอะไรล่ะ สปาร์ค ลิลลี่ตอบทันที เพราะมันดูเหมือนแสงประกายบนดวงดาว วันต่อมาลิลลี่ใช้เวลาทั้งวันดูแลสปาร์คเธอให้อาหารพูดคุยกับมัน และแม้แต่ร้องเพลงคริสต์มาสให้มันฟังทุกครั้งที่ลิลลี่เข้าไปใกล้สปาร์คจะเอาจมูกมาแตะมือเธอราวกับขอบคุณ คืนหนึ่งลิลลี่ได้ยินเสียงกระดิ่งดังเบาๆมาจากด้านนอกเธอเดินออกไป และพบชายชราผู้หนึ่งในชุดสีแดงสดยืนอยู่หน้าประตูเขามีเคราขาวยาว และถือไม้เท้าแกะสลักรูปดาว เจ้าคงจะเป็นลิลลี่ ชายชรากล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ลิลลี่อ้าปากค้างเธอรู้ทันทีว่าชายตรงหน้าคือใคร ซานต้าเธอร้องอย่างตื่นเต้น ซานต้าพยักหน้า และหัวเราะเบาๆก่อนจะพูดว่าขอบใจเจ้า และครอบครัวที่ช่วยดูแลสปาร์คเจ้ากวางตัวนี้เป็นหนึ่งในกวางลากเลื่อนของข้ามันหลงทางระหว่างพายุหิมะข้าตามหามันจนเจอว่ามันปลอดภัยอยู่ที่นี่ ลิลลี่มองสปาร์คด้วยความดีใจ แต่หนูอยากให้มันอยู่กับเรานานกว่านี้ ซานต้าหัวเราะและพูดว่าสปาร์คก็ชอบเจ้าเหมือนกันแต่กวางตัวนี้ มีหน้าที่สำคัญมันต้องช่วยข้าส่งของขวัญให้เด็กๆทั่วโลก ลิลลี่เข้าใจและก้มหน้าด้วยความเสียดาย แต่เพื่อเป็นการขอบคุณเจ้าซานต้ากล่าวพร้อมหยิบบางอย่างออกมาจากกระเป๋าใบใหญ่ของเขาข้ามีบางสิ่งให้เจ้า เขายื่นกล่องเล็กๆให้ลิลลี่ข้างในกล่องเป็นกระดิ่งทองคำขนาดเล็กที่มีลวดลายสลักเป็นรูปดาวซานต้าบอกว่ากระดิ่งนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อและความดีในตัวเจ้าทุกครั้งที่เจ้าได้ยินเสียงกระดิ่งนี้มันจะเตือนใจเจ้าให้จดจำว่าการช่วยเหลือผู้อื่นนั้นสำคัญเพียงใด ลิลลี่รับกระดิ่งด้วยความดีใจเธอกอดสปาร์คเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่มันจะจากไปพร้อมซานต้า ในคืนนั้นแม้ลิลลี่จะเสียใจที่ต้องลาสปาร์คแต่เธอก็รู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือกวางตัวนี้เธอเข้านอนพร้อมกระดิ่งในมือและเสียงกระดิ่งดังเบาๆเหมือนจะกล่อมให้เธอหลับฝันดี ฤดูหนาวในหมู่บ้านเล็กๆยังคงหนาวเหน็บลมหนาวพัดผ่านยอดเขา และหิมะโปรยปรายลงมาจนทั่วทุกพื้นที่ขาวโพลนลิลลี่ยังคงเฝ้าดูแลกระดิ่งทองคำที่ซานต้ามอบให้ทุกวันเธอชอบเขย่ามันเพื่อฟังเสียงสายกังวานซึ่งทำให้เธอนึกถึงความอบอุ่นจากค่ำคืนที่ได้พบซานต้า เช้าวันหนึ่งขณะที่ลิลลี่กำลังเล่นอยู่ในลานม้าหน้าบ้านเธอสังเกตเห็นบางสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน พ่อคะแม่คะดูนั่นสิ ลิลลี่ชี้ไปยังเนินหิมะใกล้ๆซึ่งมีรอยคล้ายลวดลายบางอย่างเป็นเส้นขดไปมามันไม่ได้ดูเหมือนรอยของสัตว์ป่าแต่กลับดูเหมือนข้อความอะไรบางอย่าง เธอรีบวิ่งเข้าไปดูใกล้ๆและพบว่าลวดลายนั้นดูคล้ายตัวอักษรแต่เป็นภาษาแปลกๆที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน นี่มันอะไรกันนะลิลลี่ถามตัวเอง ลิลลี่กลับเข้าไปในบ้านพร้อมกับกระดาษ และดินสอเธอจดรอยลวดลายนั้นไว้ก่อนจะนำไปให้พ่อแม่ดูแต่ทั้งพ่อและแม่ของเธอก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันหมายถึงอะไร บางทีมันอาจจะเป็นข้อความจากซานต้าก็ได้นะลิลลี่พูดพลางมองกระดาษในมือ คืนนั้นลิลลี่นอนจ้องมองกระดิ่งทองคำที่แขวนอยู่ข้างเตียงเธอเริ่มคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่คริสต์มาสที่ผ่านมาทั้งดวงดาวแก้วกวางเรนเดียร์สปาร์คและข้อความที่ซานต้าเคยทิ้งไว้ ทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงกระดิ่งดังเบาๆโดยที่เธอไม่ได้เขย่ามัน เสียงนั้นดังมาจากหน้าต่าง เสียงอะไรน่าลิลลี่พึมพำเธอรีบลุกจากเตียงและเดินไปที่หน้าต่าง เธอเห็นบางสิ่งที่ทำให้เธอต้องเบิกตากว้างกลางลานหิมะ มีแสงสีทองจางๆส่องประกายอยู่มันเหมือนกับดวงดาวเล็กๆที่กำลังเต้นรำบนพื้นหิมะ มันเหมือนกำลังชี้ทางอะไรบางอย่าง ลิลลี่รีบสวมรองเท้าบูทและเสื้อกันหนาวก่อนจะเดินออกไปข้างนอกลมหนาวพัดปะทะใบหน้าของเธอแต่เธอไม่สนใจ แสงสีทองนั้นนำทางลิลลี่ไปยังเนินเขาหลังหมู่บ้านมันพาเธอเดินลึกเข้าไปในป่าที่ซึ่งทุกอย่างเงียบสงบและปกคลุมไปด้วยหิมะขาว เมื่อเธอมาถึงจุดหนึ่งแสงสีทองก็หยุดนิ่ง และเบื้องหน้าของเธอมีต้นไม้ใหญ่ที่ดูแตกต่างจากต้นไม้ต้นอื่นๆกิ่งก้านของมันประดับไปด้วยผลึกน้ำแข็งที่ส่องประกายระยิบระยับ ลิลลี่เดินเข้าไปใกล้และเห็นว่าบนพื้นรอบๆต้นไม้นั้นมีข้อความลับเขียนไว้ด้วยหิมะ เธอหยิบกระดิ่งขึ้นมา และเขย่ามันเสียงกระดิ่งดังสายกังวาน และในทันใดนั้นข้อความในหิมะก็เปล่งแสงสีทอง ข้อความนั้นเขียนว่า ของขวัญแท้จริงอยู่ในหัวใจของเจ้าทุกคน ใช้หัวใจของเจ้าค้นหาแล้ว เจ้าจะพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าของขวัญใดๆ ลิลลี่อ่านจบเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านเข้ามาในหัวใจเธอรู้ว่านี่คือคำสอนสำคัญจากซานตา เมื่อเธอหันกลับมาเธอก็พบว่าพ่อและแม่กำลังยืนอยู่ไม่ไกลพวกเขาตามเธอมาด้วยความเป็นห่วง พ่อแม่คะดูนี่สิลิลลี่ชี้ไปที่ข้อความในหิมะ แต่เมื่อพวกเขาเดินเข้ามาใกล้ข้อความนั้นกลับเลือนหายไป มันเหมือนจะเป็นข้อความพิเศษสำหรับหนูเท่านั้น ลิลลี่พูดพร้อมรอยยิ้ม คืนนั้นลิลลี่กลับบ้าน พร้อมความรู้สึกที่เปี่ยมล้นไปด้วยความสุขเธอรู้ว่า ไม่ใช่แค่ซานตาที่มอบของขวัญให้แต่ยังมอบบทเรียนสำคัญให้เธอได้เรียนรู้ด้วย เธอนอนหลับฝันดี และในความฝันเธอเห็นแสงสีทองนั้นอีกครั้งแสงที่ไม่ใช่แค่ในป่า แต่เป็นแสงแห่งความรักความเมตตา และความสุขที่แท้จริง เช้าวันคริสต์มาสมาถึงอีกครั้งหมู่บ้านเล็กๆถูกปกคลุมไปด้วยหิมะหนานุ่มอากาศหนาวเย็น แต่กลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นในใจของทุกคน ลิลลี่ตื่นขึ้นมาในเช้าพิเศษนี้ พร้อมกับความตื่นเต้นเธอรีบลุกจากเตียงวิ่งไปดูต้นคริสต์มาสในห้องนั่งเล่น และพบกล่องของขวัญเล็กๆห่อด้วยกระดาษสีทองวางอยู่ใต้ต้น ใครกันนะที่เอาของขวัญมาไว้ที่นี่ ลิลลี่พึมพำ เมื่อเปิดกล่องออกเธอพบจี้รูปดาวเล็กๆส่องแสงระยิบระยับคล้ายกับแสงที่เธอเคยเห็นในป่าเมื่อคืนก่อนใต้จี้นั้นมีข้อความสลักเล็กๆว่า จงใช้แสงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อื่น และเจ้าจะพบว่าความสุขไม่เคยห่างไกล ลิลลี่หยิบจี้ขึ้นมาดูด้วยความสงสัย แต่ก่อนที่เธอจะทันพูดอะไรแม่ของเธอก็เดินเข้ามา สุขสันต์วันคริสต์มาสจ้ะลิลลี่ แม่พูดพร้อมกับสวมกอดเธอ วันนี้เราจะทำขนมปังพิเศษแจกให้เพื่อนบ้านเหมือนปีที่แล้วดีไหม ลิลลี่พยักหน้าทันทีเธอรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างจากจี้รูปดาว ในมือมันทำให้เธออยากทำสิ่งดีๆเพื่อคนอื่น หลังจากนั้นลิลลี่และครอบครัวก็ช่วยกันอบขนมปังพวกเขาใส่ลูกเกด และอบเชยจนกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้าน เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยพวกเขาก็พากันห่อขนมปังใส่ตะกร้าแล้วออกไปแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านในหมู่บ้าน สุขสันต์วันคริสต์มาสลิลลี่พูดอย่างร่าเริงทุกครั้งที่เธอมอบขนมปังให้กับเพื่อนบ้าน เมื่อถึงบ้านสุดท้ายลิลลี่สังเกตเห็นหญิงชราผู้หนึ่งนั่งอยู่คนเดียวในบ้านเล็กๆที่ดูเก่าทรุดโทรม แม่คะผู้หญิงคนนั้นดูเหงาจังเลยลิลลี่กระซิบกับแม่ แม่พยักหน้าและตอบว่างั้นเราลองไปหาคุณยายกันเถอะ ลิลลี่เดินเข้าไปหาหญิงชราพร้อมกับยิ้มกว้างสุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะคุณยาย หญิงชรายิ้มกลับมาแต่น้ำตาคลอเบ้าขอบใจมากจะหนูหนูทำให้วันคริสต์มาสของยายสดใสขึ้น ลิลลี่รู้สึกอบอุ่นในใจเธอถอดจี้รูปดาวออกจากคอแล้วพูดว่านี่ค่ะคุณยายหนูอยากให้สิ่งนี้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสสำหรับคุณยาย หญิงชรารับจี้รูปดาวไว้ด้วยความซาบซึ้งเธอบอกลิลลี่ว่าของขวัญชิ้นนี้ ไม่ใช่แค่สิ่งของแต่มันคือความหวังและกำลังใจขอบใจหนูจริงๆเมื่อกลับมาถึงบ้านลิลลี่รู้สึกถึงความสุขที่แท้จริงไม่ใช่เพราะเธอได้รับของขวัญแต่เพราะเธอได้มอบความสุขให้กับคนอื่น คืนนั้นขณะที่ลิลลี่กำลังหลับเสียงกระดิ่งทองคำที่แขวนข้างเตียงดังขึ้นอีกครั้งเสียงนั้นเหมือนจะมากระซิบข้างหูของเธอ ลิลลี่เจ้าค้นพบแล้วว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ที่การมอบให้ไม่ใช่การรับขอให้เจ้าจดจำบทเรียนนี้ไปตลอดชีวิต ในความฝันลิลลี่เห็นแสงดาวส่องประกายอยู่ทั่วหมู่บ้านทุกบ้านเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เธอตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่อิ่มเอมใจ คริสต์มาสปีนี้ไม่ใช่เพียงแค่เทศกาลของการให้ของขวัญแต่เป็นช่วงเวลาที่สอนเธอว่าการให้หัวใจ และความรักแก่คนอื่นคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และมันจะไม่มีวันจางหายไปจากโลกใบนี้